สวัสดีครับทุกท่าน นี่คือรายการ Nadz News ครับ เป็นรายการรวบรวมข่าวสารวงการเกมในรอบสัปดาห์ มาอัปเดตความเคลื่อนไหว ข้อมูล และรวมไปถึงวันวางจำหน่าย ซึ่งจะทำให้ทุกท่านไม่ตกข่าวกันนะครับ ดำเนินรายการโดยแอดมินท็อป แอดมินประจำเพจ Nadz Project ครับ ข่าวแรกกับค่ายเกมชื่อดัง แคปคอม ได้เปิดโอกาสให้ผู้อื่นสามารถเข้าซื้อบริษัทได้แล้ว หลังจากที่มีมาตรการปิดกั้นการให้ผู้อื่นเข้ามาซื้อบริษัทเป็นระยะเวลานาน ซึ่งนโยบายไม่ขายหุ้นและบริษัทนั้นให้กับบุคคลภายนอกมีมาตั้งแต่ปี สองพันหก แล้วครับ โดยทางผู้บริหารได้มีการประชุมและตัดสินใจปลดมาตรการนั้นออกไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าจะมีบุคคลภายนอกสามารถที่จะเทคโอเวอร์บริษัทเกมนี้ได้อย่างทันทีครับ ข่าวที่สองเป็นข่าวของชายผู้มีสถิติครองเกมมากที่สุดในโลกได้ปล่อยประมูลขายเกมทั้งหมดในราคาถึง ยี่สิบสี่ ล้านบาท ไมเคิล โทมัสสัน เจ้าของสถิติกินเนสบุ๊กที่มีเกมครอบครองมากที่สุดในโลก ได้ทำการปล่อยกรุเกมที่สะสมทั้งหมด ประมูลขายออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้ประมูลลงบนเว็บไซต์เกมกาเวลออกไป ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ซื้อโดยไม่ประสงค์ออกนาม ได้ประมูลไปในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นสองร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านบาทซึ่งภายหลังตัวคุณไมเคิลเองก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเขาจะนำเงินนี้ไปทำอะไร ก็ถือว่าเราได้จดจำชายคนนี้นะครับว่าเขาเคยเป็นผู้ที่ถูกลงกินเนสบุ๊กว่าเป็นอดีตนักสะสมเกมที่มากที่สุดในโลกถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย เกมครับข่าวที่สามกับเกม First Person Shooting ชื่อดัง Far Cry โฟร์ ที่จะลงบนเครื่อง PlayStation โฟร์ Xbox One Xbox ทรีซิกตี้ PlayStation ทรี และ พี ซี ครับ เมื่องานประชุมย่อยของ PlayStation ใน อี สาม สองพันสิบสี่ ได้มีการปล่อย gameplay ออกมาให้ได้ชมกันแล้ว โดยทีมงานได้มีการเปิดเผยข้อมูลของโหมด Co-op ว่าผู้เล่นคนใดคนหนึ่งนั้นสามารถเล่นเกมนี้ได้โดยไม่ต้องมีแผ่นเกมครับ วิธีการนั้นก็คือให้โหลดแอปพลิเคชันของเกมนี้ซึ่งมีขนาดใหญ่พอสมควรเข้าไปซึ่งก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ในโหมด Co-op แล้วครับ อีกทั้งโหมดนี้ยังมีระดับความยากที่ยากกว่า Single Player อีกด้วย ส่วนตัวเกมนั้นจะวางจำหน่ายในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่อเมริกาครับ ข่าวสุดท้ายเป็นข่าวของเกมแอคชั่นป้าสาวเวทมนต์ Bayonetta ทู ที่จะลงให้กับเครื่อง Wii U ครับ Nintendo ได้ประกาศออกมาแล้วครับว่าตัวเกมนั้นจะมี Bayonetta ภาคแรกแถมมาให้ด้วย โดยในญี่ปุ่นจะแถมมาในรูปแบบของแผ่นเกม และในฝั่งของตะวันตกจะมาในรูปแบบของ eShop ครับ และนอกจากนี้ยังมีคอนเทนต์ custom พิเศษให้กับตัวละครอีก สาม ชุด นั่นคือชุดจาก Metroid Legend of Zelda และเจ้าหญิงพีชอีกด้วย ซึ่งคอนเทนต์นี้จะแถมมาให้กับตัวเกมอีกด้วยครับ และนี่คือข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ทาง Nadz News ได้นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านกันครับ ท่านใดต้องการแนะนำข่าวสาร ติชม หรือพูดคุยกับแอดมินท็อปหรือทีมงานได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช nadz project หรือ Subscribe ที่ช่อง YouTube ช่อง Nadz Game Channel ได้ครับ และน้องใหม่กับช่องทาง Google Plus ที่ Plus Nadz Project สำหรับสัปดาห์นี้คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่กับข่าวสารในรอบสัปดาห์ครั้งหน้ากับ Nadz News ได้กับผม แอดมินท็อปครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม แอดมินท็อปรายงาน ขอบคุณและสวัสดีครับ